กราบนมัสการค่ะผู้ค่ะ
อาตุเจริญพรเบิ่งเรื่องชาแนล
ค่ะ จ้า
เบิ่งเรื่องหมื่นล้าน
ค่ะ
ทศรัตน์
จ้า
วันนี้มา วันที่สามสิบใช่ไหม
ค่ะปูมาโค้งสุดท้ายมื้อนี้พากันมาโค้งสุดท้ายค่ะ
คนสุดท้าย อาอาโบให้ มีแถวมี สามตัว
อืม ค่ะปู
สามแถวสามแถว
จ้า
เด็กล่าง ล่างสามแถว
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
จ้าปู
ก็มี หกห้า ห้าแปดห้าสาม
หกห้าห้าแปดแล้วก็ห้าสามเนาะค่ะปูเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ หกห้าห้าแปดห้าสามด้วยพี่น้องเด้อปูศูนย์หานะคะเหมือนผ้าหา มาหาปูศูนย์หา
มาล่างมาล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวบ่ค่ะปู
ล่างอย่างเดียว
อืมค่ะ
หมดแล้วไม่ได้บอกออก ข้างล่างมัน แปดห้าแล้วไง ห้าแปด
อะไรคะปู
หมดแล้วออกเลย
งวดที่แล้วล่างออกห้าแปดค่ะปู
ออกแปดอ่า
ค่ะ ออกแล้วก็ออกอีกเลยเนาะปูเนาะ
ใช่ใช่เคยออก
ค่ะ ค่ะ
มัน ข้างล่างให้ค่อยมาอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็พิจารณาดู
ค่ะปู
เพราะว่า มัน มาให้ข้างล่าง มาเขินนี่แหละ
จ้า ค่ะ
แล้วก็ ก็มีตัวแถมอยู่
อ๋อมีตัวแถมเหรอคะปู
แถม ตัวแถม
ค่ะ
แล้วก็ สี่
ครับ
หก
สี่หกบ่ครับปู
ใช่สี่หก สี่หก
สี่หกเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ หก
ค่ะสี่หกนะคะพี่น้อง อืม
สี่แล้ว
แถมตัวเดียว
ใช่
แถมมาตัวเดียวสี่หกนะปูเนาะ
สี่หก
ค่ะ สี่หกหกห้า ห้าแปดห้าสาม
อ่าใช่ใช่ใช่สี่หก
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้อย่างเงี้ย
ค่ะปู
สี่หก เพราะว่า เขาให้มาเนี่ย เมื่อคืนก็ฝัน ว่าเขามาถามว่าพรรษาเท่าไหร่พรรษาสี่หกพรรษา
ค่ะ โอ้มีคนมาถามปู่บ่คะเมื่อคืน
ใช่ใช่
ฝันปู่ฝันเนาะค่ะเนาะ
มีลูกศิษย์ที่เคยรู้จักสบวชทำไมเป็นเณรด้วยกันนั่นแหละ
อืม
บอกนี่ มันนานแล้วไม่เจอกันเพิ่งเจอ
ค่ะ
ก็เขาเป็นสทนะเป็นลูกศิษย์เขาเป็นเณรเณรน้อย
โอ้ ค่ะ
ก็บวชก็เป็นเณรใหญ่
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ถามว่าพรรษาเท่าไหร่แล้วพรรษาสี่หกแล้วสี่หกพรรษาแล้ว
อืม ค่ะปู่
ปู่สุนาสี่หกพรรษาแล้ว ก็เลยเขามาถามตรงเนี้ยถามมาได้พรรษาเท่าไหร่
จ้า
อายุก็หกสิบกว่า สี่หกพรรษาแล้ว
ค่ะ อืมค่ะปู่
ก็นั่นแหละก็ได้บอกนี่ ก็บวชตั้งอายุสี่สิบยี่สิบปี
ค่ะ
ได้เด็ก บวชก็เลยบอกถ้าแล้วก็สี่หกพรรษานี่แหละ
ค่ะ
บอกว่า ปู่ศูนย์ห้า
ค่ะ
เอ๊ะมีคนหนึ่งเขาก็บอกแต่ว่ามันก็ไม่ไม่อยากนั่นมีก็นี่ก็ได้มีตัวแถมนี่แหละ
ค่ะปู่
ก็ก็ เอาพรรษาก็แล้วกัน
จ้า
พอเขามาถามพรรษาเท่าไหร่พรรษาสี่หก
ค่ะปู่ อืมฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆนะคะสำหรับอันสี่หกเนาะค่ะปู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่คือวันพระเนี่ยตีประมาณตีสาม สี่สิบ ตีสามเนี่ยจะจะตื่นไปพระแล้ว
ค่ะ
จะสวดมนต์น่ะก็เลย เขามาบอกว่าถามพรรษาเท่าไหร่
ค่ะ
สี่หกพรรษา
ค่ะ
ก็เลย
อืม
ตื่นพอดี
ค่ะ
แล้วก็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  แถมให้แถมให้
ค่ะ
แถมให้
อืมแต่ว่าแต่ว่าปู่ปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะปู่
ก็อายุหกสิบสี่
อ๋อหกสิบสี่บ่คะปู่
ใช่
หกสิบสี่แล้วก็บวชมาสี่สิบหกพรรษาแล้วค่ะปู่
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อมันเป็นตกกลับ
สองสองร้อย
โอ้ตัวสี่หกนี่บ่คะปู่
ใช่ใช่เขาซื้อไปแล้วสองร้อยแต่ก็เลือกตรีอยู่ใบเดียวก็หาไม่มีลอตเตอรี่ไม่มี
อืม จ้ะ อืม
หายากลอตเตอรี่หายาก
ค่ะปู่
ก็เลยได้ตัวนี้แหละ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะฝากอันนี้โค้งสุดท้ายนะ
จ้ะ
ไอ้เบิ่งในรวยชาแนลและเบิ่งรวย
มัน
หมื่นล้าน
จ้า
แล้วรถทดลัด ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ดูบุญรวยหมื่นล้านให้สมปรารถนาใครดูแล้วก็ไม่ได้หมื่นล้านได้ได้จบนะ
ค่ะ
เบิ่งรวยหมื่นล้านก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ก็ได้ได้สมปรารถนา
ค่ะปู่
เพราะ ตั้งชื่อได้ดีแล้วเมืองรวยหมื่นล้านท่านจะได้หมื่นล้านถ้าได้ดูจะดูดูไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยถูกไปตลอดถึงหมื่นถึงหมื่นล้านนะได้
ค่ะ
เอฟซีนะ
ค่ะปู่
ขอให้รวยๆทุกคน เมื่อฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะ
ค่ะปู่
ฝันบุกสดร้อนๆฝันก็มา ถามพรรษา
ค่ะ
ก็อายุหกสิบสี่ปี
อายุหกสิบสี่พรรษาที่สี่สิบหกนะคะปู่
ใช่ ใช่ใช่
อืมจ้ะ เป็นฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆโอ้
พรรษาเข้านี่แหละสี่หกพรรษานี่แหละจะเข้าสี่หกพรรษาก็พรรษาที่ปีนี้แหละสี่หกพรรษา แต่
อืม
เขามาเขาฝันแล้วเขามาฝัน
ค่ะ
เขามาถาม ในนิมิตลูกศิษย์
ค่ะ
ลูกน้องอะไรเคยบวชเณรด้วยกันสมัยสองพันห้าร้อยสิบแปดโน่น
จ้ะ ค่ะ
อยู่ด้วยกันสองพันสิบแปด
อืมมาพอกันโดยบังเอิญเหรอคะปู่
สิบเก้า ในฝัน
โอ้ในฝัน
เจอกัน
โอ้มาโอในฝันค่ะพี่น้อง
ก็มาถาม
ค่ะ
บอกเขาก็เป็นฆราวาสแหละก็เป็นสสทท
อืมจ้ะปู่
อะไรบอกเขาฝัน
ค่ะ
เออมาถามว่าได้กี่พรรษาสี่หกพรรษา
ค่ะปู่
อ่า นั่นแหละ
จ้ะ อ๋อสี่สิบหกพรรษาแต่ว่าปีนี้ปู่ อ่าอายุหกสิบสี่ปีนะคะแล้วก็พร้อมกับกับตัวเลขสามคู่ที่ปู่ให้มาเป็นสี่คู่กับตัวเลขเมื่อคืนนี้คือสี่หกนะคะพี่น้องค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะปู่
หนาว ก็เสียงดู
ค่ะ
ก็นิมิตเมื่อคืนนี้วันวันวันพระ
ค่ะปู่
เออก็อาทิตย์ผ่านมา ก็นิมิตเหมือนกันสามตัวอันนี้ให้จะล่างนะ
ค่ะปู่
อันที่ให้ก่อนเมื่อไงเนี่ย เอา
ค่ะ
สามตัว
อันนี้ที่ให้งวดก้อนนี่ก็ยะถิ่มคือกันแม่นบ่ครับปู่
สองบนอันนี้ขันบน
โอ้อันนี้เป็นข้างบนเนาะค่ะ
บน
อันนี้เป็นข้างบนเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่
ขันบน
อันนี้ปู่แล้วก็เขียนให้อันนี้ค่ะ
ขันบน
จ้ะ
อันนี้ ขันล่าง
อันนี้เป็นข้างล่างค่ะ
อันนี้ขันล่าง
มีชุดล่างชุดบนนะคะของปู่
นี่ล่าง
อืม สี่หกนะคะพี่น้องค่ะ จ้ะสี่หกหกห้า ห้าแปดห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ อืมค่ะ จ้าปู่คะ
ใช่ใช่อ่าขอให้สมบัติสมหวังสมหวัง
ค่ะ
เบิ่งด้วยชแนลเบิ่งด้วย หมื่นล้าน แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะได้เบิ่งด้วยหากามานะ
ค่ะปู่
เออพรุ่งนี้ผมสาธุให้ได้มาไว้นะ
ค่ะปู่ค่ะ
ให้ถูกรางวัลด้วยนะเบิ่งด้วยชแนลนะเบิ่งด้วยหมื่นล้านก็ให้ได้หมื่นล้านพัฒนาด้วยสาธุขอให้สมหวังสมปรารถนานะ
ค่ะ จ้า สาธุ ค่ะปู่ค่ะ
ก็ ผมมาผม วันนี้ มา ไม่มืดเท่าไหร่
จ้าปู่
ก็ยังดี ไม่มืดเท่าไหร่ ก็ คงจะได้เวลาเนาะ
ค่ะปู่คะ
สา
ค่ะปู่คะกราบนมัสการนะคะ
สาธุ เจริญพรขอให้รวยๆสมปรารถนาหมื่นล้านหมื่นล้าน
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
พระเจ้ารักษาพระเจ้าคุ้มครองพระเจ้าดลบาลให้ได้หมื่นล้านสมปรารถนาสาธุ
สาธุค่ะ